ออกกำลังกายที่บ้านไม่มีแผ่นเพจไม่มีดัมเบลที่สำหรับเพิ่มน้ำหนักเพิ่ม load แล้วจะสามารถ challenge กล้ามเนื้อและพัฒนากล้ามเนื้อให้แข็งแรงขึ้นได้อย่างไร สวัสดีครับผมโค้ชต้าครับสำหรับคนที่ไม่สามารถเพิ่ม load ให้กับตัวอุปกรณ์ของเราได้นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคในการปรับยังไงให้การเล่นของเรา challenge มากขึ้นนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือการเพิ่ม time under tension นะครับคืออะไรก็คือการที่จังหวะที่เราเล่นอยู่นะครับโดยปกติแล้วเราอาจจะเล่นอยู่จังหวะที่1ต่อ1ใช่ไหมเพื่อดันขึ้น1วินะครับลง1วิเนาะเป็นจังหวะนี้อยู่เสมอแล้วก็เล่นค่อนข้างหนักใช่ไหมแต่ว่ากรณีที่เราไม่สามารถเพิ่ม load ได้นะครับเราลองเปลี่ยนดูนะครับเป็นจังหวะ1ต่อ3หรือ2ต่อ4นะครับยกตัวอย่างเช่น1ต่อ3นะครับดันขึ้น1วิ1 2 3 4 1 2 3 4 ประมาณนี้เนอะแล้วจังหวะมันจะช้าลงนะครับทำให้ต่อการเล่น1 rep นั้นมันใช้เวลาจาก2วิมันเพิ่มเป็น4วินาทีเลยนะครับหรือใครที่ challenge มากไปกว่านั้นนะครับสามารถเล่น2 4ได้นะครับขึ้น2วิแล้วลง4วินะครับก็จะทำให้หน้าอกของเราได้ทำงานหนักมากขึ้นและฟูขึ้นต่อ1เซตแน่นอนนะครับอันที่2ลองลดระยะเวลาพักของคุณลงนะครับจาก90วิมาเป็น60วิหรือจาก60เป็น45จาก45เป็น30ก็ได้นะครับทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยรับ load มากขึ้นนะครับมีระยะเวลาการฟื้นตัวน้อยลงเนาะแล้วก็จะทำให้มัน challenge มากขึ้นนะครับข้อที่3นะครับก็คือเพิ่มจำนวน rep ต่อ1เซตนะครับเล่นจำนวนครั้งที่มากขึ้นจาก8-12 ครั้งเราก็ปั๊มเพิ่มไปเป็น15นะครับปั๊มเพิ่มไปเป็น20หรือ25นะครับแล้วก็ข้อที่4นะครับก็คือการเพิ่มจำนวนเซตนั่นเองเล่น 3-4 เซตเราก็ปรับเป็น5เป็น6ได้เนาะแล้ว4เทคนิคเนี้ยมันโดยรวมมันจะทำให้จำนวน volume น้ำหนักในการยกของกล้ามเนื้อเราเนี่ยมันมากขึ้นมันนานขึ้นมัน challenge ขึ้นและกล้ามเนื้อของคุณก็จะสามารถพัฒนาได้ไม่ต่างจากการเพิ่ม load เช่นเดียวกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย